วันนี้เราจะพูดถึงพรรคเพื่อไทย พรรคการเมืองที่มีอิทธิพลมากที่สุดในประเทศไทย วิดีโอนี้สำคัญมากดังนั้นอย่าลืมดูจนจบเพราะเราจะเผยเรื่องราวที่หลายคนไม่เคยบอกคุณ กดติดตามช่องไว้เพื่อไม่พลาดวิดีโอแบบนี้ทุกวันครับ ในช่วงเวลานี้การเมืองไทยกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญอย่างยิ่ง ประชาชนไทยทั่วประเทศต่างจับตามองและแสดงออกถึงความต้องการความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในระบบการเมืองและการบริหารประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระแสของพรรคเพื่อไทยที่กำลังมาแรงและได้รับความสนใจอย่างกว้างขวาง ถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าประเทศไทยกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอนาคตอันใกล้นี้ พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคการเมืองที่มีรากฐานมาจากการทำงานเพื่อประชาชนและมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยในทุกด้าน ได้สร้างความไว้วางใจและแรงสนับสนุนจากประชาชนอย่างต่อเนื่องหลายปีที่ผ่านมา การกลับมาของพรรคเพื่อไทยในกระแสการเมืองครั้งนี้ ไม่เพียงแค่สะท้อนถึงความนิยมที่เพิ่มขึ้น แต่ยังเป็นการแสดงออกถึงความหวังและความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อพรรคนี้ว่า จะสามารถนำพาประเทศไทยให้ก้าวข้ามอุปสรรคและก้าวไปสู่อนาคตที่สดใสได้อย่างแท้จริง ประชาชนจำนวนมากต่างเห็นพ้องต้องกันว่าการเมืองไทยควรมีการเปลี่ยนแปลงในหลายด้าน ตั้งแต่การสร้างระบบเศรษฐกิจที่เข้มแข็งและยั่งยืน การส่งเสริมสังคมที่เท่าเทียมและเป็นธรรม รวมถึงการบริหารจัดการที่โปร่งใสและตรวจสอบได้ พรรคเพื่อไทยจึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมในการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ เพราะพรรคมีประวัติการทำงานเพื่อประชาชนและนโยบายที่ตอบโจทย์ปัญหาจริงในชีวิตประจำวันของคนไทย หนึ่งในจุดแข็งของพรรคเพื่อไทยคือการเน้นนโยบายที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในวงกว้าง เช่นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการส่งเสริมการศึกษาและการฝึกอบรมแรงงาน การสนับสนุนเกษตรกรและผู้ประกอบการรายย่อย รวมถึงการดูแลสุขภาพและสวัสดิการสังคม นโยบายเหล่านี้สะท้อนถึงความเข้าใจลึกซึ้งในปัญหาและความท้าทายที่คนไทยต้องเผชิญ นอกจากนี้พรรคเพื่อไทยยังให้ความสำคัญกับการสร้างความเสมอภาคทางสังคมและการส่งเสริมสิทธิมนุษยชน ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน การยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกกลุ่ม ทุกพื้นที่อย่างทั่วถึงเป็นหัวใจสำคัญที่พรรคมุ่งมั่นผลักดัน เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมในการเข้าถึงทรัพยากรและโอกาสทางเศรษฐกิจ ในมุมของเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยมีวิสัยทัศน์ในการสร้างระบบเศรษฐกิจที่มีความมั่นคงและเติบโตอย่างยั่งยืน โดยเน้นการพัฒนาอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าสูง การสนับสนุนเทคโนโลยีและนวัตกรรม รวมถึงการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของไทยในตลาดโลก นโยบายทางเศรษฐกิจของพรรคจึงเน้นสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจและการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ประเทศไทยสามารถเติบโตไปพร้อมกับการรักษาคุณภาพชีวิตของประชาชนและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน การที่พรรคเพื่อไทยได้รับกระแสตอบรับที่ดีในช่วงนี้ ยังเป็นผลมาจากการที่ประชาชนต้องการผู้นำที่มีความจริงใจและมีความสามารถในการบริหารประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ ประชาชนเหนื่อยล้าจากปัญหาการเมืองที่ไม่แน่นอนและการบริหารงานที่ขาดความชัดเจน พรรคเพื่อไทยจึงถูกมองว่าเป็นทางเลือกใหม่ที่สามารถนำพาประเทศไทยไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ ทั้งนี้ความสำเร็จของพรรคเพื่อไทยในช่วงนี้ไม่ได้มาโดยบังเอิญ แต่เป็นผลมาจากการทำงานหนักและการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับประชาชนในทุกพื้นที่ พรรคได้ลงทุนในการฟังเสียงประชาชน การรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะรวมถึงการสื่อสารที่โปร่งใสและเปิดเผย ซึ่งทำให้ประชาชนรู้สึกว่าเสียงของพวกเขามีความหมายและได้รับการนำไปพิจารณาอย่างจริงจัง อีกทั้งการมีทีมงานและผู้นำที่มีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆยังช่วยให้พรรคเพื่อไทยสามารถวางแผนและนำเสนอนโยบายที่มีความเป็นไปได้และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง นี่คือสิ่งที่ทำให้ประชาชนมีความมั่นใจในการสนับสนุนและเชื่อมั่นว่าพรรคเพื่อไทยจะสามารถนำประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ สัญญาณจากประชาชนในขณะนี้ยังแสดงให้เห็นว่าความต้องการการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างและระบบการเมืองมีมากขึ้นเรื่อยๆพรรคเพื่อไทยจึงไม่เพียงแค่เป็นตัวแทนขององค์การเปลี่ยนแปลงเท่านั้น แต่ยังเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญในการผลักดันให้ประเทศไทยก้าวออกจากปัญหาและอุปสรรคที่สั่งสมมายาวนาน อนาคตของประเทศไทยจึงอยู่ในมือของประชาชนและพรรคการเมืองที่ประชาชนเลือก ซึ่งพรรคเพื่อไทยในขณะนี้กำลังได้รับความไว้วางใจและโอกาสที่จะเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่จะช่วยฟื้นฟูประเทศให้กลับมาแข็งแกร่งและมีเสถียรภาพ นอกจากนี้ยังมีความคาดหวังว่าพรรคเพื่อไทยจะสามารถสร้างความร่วมมือกับกลุ่มต่างๆในสังคมเพื่อสร้างสังคมที่มีความสมานฉันท์และพร้อมรับมือกับความท้าทายในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางเศรษฐกิจสังคม หรือสิ่งแวดล้อมการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพจะเป็นกุญแจสำคัญในการนำพาประเทศไทยไปสู่อนาคตที่ดีกว่า โดยสรุปแล้วกระแสเพื่อไทยที่กำลังมาแรงในตอนนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความหวังและความต้องการของประชาชนไทยที่ต้องการเห็นประเทศมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างแท้จริง พรรคเพื่อไทยด้วยนโยบายที่ชัดเจนและความตั้งใจในการทำงานเพื่อประชาชน จึงได้รับความเชื่อมั่นและแรงสนับสนุนอย่างกว้างขวาง อนาคตของประเทศไทยกำลังเปิดโอกาสใหม่ๆสำหรับการพัฒนาและความเจริญรุ่งเรือง ซึ่งพรรคเพื่อไทยมีบทบาทสำคัญในการนำพาประเทศไปสู่เส้นทางนั้นอย่างมั่นคง